อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับอันนี้อัดคลิปวันที่3ตุลาคมฟุตบอล UEFA Champions League ในสัปดาห์นี้มันเตะไป2วันคืออังคารและพุธนะครับซึ่งก็มี4ทีมจากอังกฤษลงเล่นกันหมดเลยคืออาร์เซนอลกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เตะวันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยเป็น แอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลซึ่งเก็บ3แต้มได้หมด เกมแรกเนี่ยโอเคมีซิตี้เสมออาร์เซนอล ก็ชนะมาใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาเหมือนกัน ส่วนวิลล่าก็ชนะมาคือมันไม่ครบทุกทีมอะแต่คือรอบนี้ครบหมดนะครับมันก็บอกอะไรได้บางอย่างละกันที่ผมคิดเองเองไม่ได้มีการสัมภาษณ์ใครเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ใส่เสื้อทีมที่ไม่ได้อยู่ในรอบ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยมันอยู่ในยูโรปาลีกนะครับวันนี้มันเตะพอดีก็ จะพูดถึง ปัจจัยละกันครับที่ทำให้ทีมจากเกาะอังกฤษยังคงยอดเยี่ยมกว่าทีมใน ลีกอื่นๆละกันอย่างซิตี้เนี่ยก็ เกมแรกอาจจะมีพลาดท่าต่ออินเตอร์มิลานไปยิงไม่ได้นะครับแล้วก็เกม2กลับมาได้ยิงสโลวานบาติสลาวาไปแล้วก็ได้ประตูแรกเร็วอีกแล้วคือซิตี้เนี่ยถ้าเกิดนำเร็วเนี่ยหยุดเขาไม่อยู่หรอกครับแล้วก็ จะไหลตลอดเลยเป็นเหมือนเป็นปรัชญาของเป๊ปไปแล้วว่ายิงให้เร็วแล้วก็เก็บปิดเกมให้ไวนะครับก็มองอยู่3สิ่งนะครับที่ทำให้ทั้ง 3-4 ทีมเนี่ย เก็บ3แต้มได้ในช่วงเวลาแบบนี้1ครับข้อแรกเองคิดเองเองว่า โปรแกรมของอังกฤษมันจะเข้มข้นกว่าลีกอื่นๆดังนั้นเนี่ยการวางแผน ตัวกลยุทธ์ strategy เนี่ยของบรรดาผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็จะมีการวางล่วงหน้าว่าโปรแกรมที่มันอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยนักเตะมันยังพอมีความสดอยู่ตัวบาดเจ็บไม่ได้มีเยอะเนี่ย ก็ใส่เต็มให้ได้ตั้งใจปิดสกอร์ให้ได้เพื่อให้โปรแกรมอีกไม่กี่เกมข้างหลังเนี่ยตอนช่วงปลายปีเนี่ยมันจะไม่กระทบกับทั้งทีมชาติที่เอาดึงไปเล่นตอน FIFA Day หรือจะเป็น Boxing Day ซึ่งมันจะแข่งขันช่วงปลายปีนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีผลแน่ๆกับช่วงใกล้ๆเลกแรกที่บางทีมขนาดเท่าเดิมซิตี้เนี่ยไม่ได้เพิ่มนักเตะมาขนาดไหนมีแค่ซาวินโญเข้ามา นิดหน่อยละกันส่วน อาร์เซนอลได้ตัวที่ต้องการมาใช้ก็มีคาราฟิออรี่เติมเต็มได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวอื่นๆใดๆที่ เข้ามาบ้างแล้วกันส่วนลิเวอร์พูล กับวิลล่าเนี่ยวิลล่านี่คือ shape เดิมหมดนะครับแต่ตอนเล่นดีเพราะว่า เอเมอรี่เก่งส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เน่ สล็อตมีปรัชญาแบบหนึ่งแต่ใช้ผู้เล่นที่เป็นตัวเดิม เป็นทรัพยากรเดิมของคล็อปหมดเลยนะครับแทบไม่มีตัวอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มด้วยซ้ำแต่กลับเล่นได้ขนาดนี้เพิ่งได้มา2คนคนหนึ่งก็เป็นคนที่ต้องยืมตัวอยู่บาเลนเซียต่อด้วยซ้ำไปแต่นั้นมัน เขามีกลิ่นอยู่ในหัวดีมากใช้นักเตะเดิมระบบเพิ่มเติมและเล่นได้ไม่แย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เคยมองว่าทุกทีมเนี่ยวางแผนแบบนี้4เกมแรกซึ่งมันจะจบประมาณต้นเดือนพฤศจิกเนี่ย มัน พอผิดประมาณปลายตุลาแล้วกันพอหลังจากกลับมาจากทีมชาติเนี่ยเตะให้หมดอีก2เกมแล้วก็ไปลุยกันต่อในเกมลีกยาวๆดังนั้นเนี่ยพวกเขามีแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวอังกฤษจะมีบอลถ้วยเยอะอะไรอย่างนี้ก็ต้องเล่นให้มันเต็มที่ไปก่อนซึ่งก็เป็นตามเป้าหมายนะครับแถมกับโปรแกรมแต่ละทีมเนี่ย ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นอย่างลิเวอร์พูลเจอ2ทีมจากอิตาลีครับก็ผ่านมาได้แบบ สบายแล้วกันแล้วก็วิลล่าเนี่ยถือว่าเหลือเชื่อครับที่แท็กติก ดีแล้วกันก็อาจจะเพราะเอเมอรี่เจอแวร์ซองกอมานีด้วยเคยเห็นมาแล้ว ในพรีเมียร์ลีกกับเบอร์ลี่นะครับนักเตะอาจจะเป็นรองหลายคนแล้วก็โอกาสยิงของบาเยิร์นมันค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องชมว่า เอมิเลโนมาติเนสเขาเซฟนะครับนี่คือข้อแรกคือการวางแผนล่วงหน้าไว้กับโปรแกรมที่มันจะเข้มข้นช่วงปลายปีข้อ2ครับที่ผมมองก็คือว่า ยังเป็นปัญหาของทีมในลีกอื่นๆของยุโรปนะครับที่พวกเขาเนี่ยอาจจะมี ช่องว่าง ของโปรแกรมที่ไม่เหมือนกับอังกฤษเขาทำให้ความเข้มข้นมันต่างกันแล้วก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีมุมมองต่อ การแข่งขันในรายการนี้อีกแบบหนึ่งปีก่อนในอิตาลีก็มีมาเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับมาถึงได้ในรอบลึกๆนะครับคือโอเคใน4ทีมสุดท้ายเนี่ยมีซิตี้ใช่ไหมมีขออภัยมีเรอัลมาดริดมีดอร์ทมุนด์ มี ประมาณนี้นะครับผมว่าเกิดผมจำไม่ครบขออภัยด้วยคือว่าทีมจากอิตาลีมันก็ ยังไม่สุดขนาดนั้นและปีนี้เป็นปีที่อิตาลีเจอปัญหาเรื่องของเงินเยอะนะครับก็ทำให้พวกเขาออกแบบโปรแกรมได้ไม่เด่นนักส่วนลีกอื่นๆครับลีกเอิงก็ยังไม่ได้เด่นมากโมนาโกออกสตาร์ทมา2เกมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นลีลโอเคช็อกโลกชนะมาดริดได้แต่ก็ไม่ได้เป็นทีมที่บอกว่าต้องเป็นมามืดโดยแท้จริง โอลิมปิกมาร์เซย์ไม่ได้มาในชุดนี้แต่คือว่าในลีกเขาดีก็ที่ผมพูดเฉยๆนะครับเพราะโปรแกรมในลีกเขาดีคือมันต่างกันนะครับก็เลยคิดว่าอังกฤษยังมีภาษีที่ดีกว่าครับ เหมือน schedule มันเป็นความต่อเนื่องมากกว่าละกันไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรกันมากมายแล้วก็ข้อที่3ครับข้อที่3ที่ผมว่าทีมจากอังกฤษเนี่ย เอาตัวรอดได้นะครับก็โอเคปีก่อนทีมจากอังกฤษอาจจะไม่ได้โดนโควต้าเพิ่มเติมเข้ามากลายเป็นทีมจากเยอรมนีกับอิตาลีได้โควต้าในเวทีที่เพิ่มมาแต่ผมเชื่อว่าถ้าฟอร์มเป็นแบบนี้เนี่ยค่าสัมประสิทธิ์อังกฤษจะกลับมานะครับแล้วก็อาจจะได้โควต้าเพิ่มในฤดูกาลต่อไปก็ได้อันนี้ผมก็เดาสุ่มๆเองละกันนะครับก็ส่วนหนึ่งว่า ดีแหละนะครับยิ่งดูลิเวอร์พูลสิโหลูกซาร่านี่คือแบบเหมือนเขาซ้อมแต่งเข้าซ้ายท่าประจำแล้วก็ปั่นโค้งเสาไกลนี่คือลูกประจำของเขาทุกทีมในอังกฤษขยาดหมดนะครับแต่โบโลญญาเพิ่งเคยโดนแล้วก็เป็นลูกที่แบบเสียกำลังใจมากๆเพราะว่าครึ่งแรกช่วงกลางค่อนท้ายครึ่งแรกเนี่ยกดยับโอกาสยิง 4-5 ครั้งไม่เข้านะครับไอริสันเบเกอร์ก็เซฟเหลือเกินต้นเกมยิงเข้าก็ล้ำหน้าอีกคือพอโมเมนตัมไม่ได้นะแล้วมันเสียลูก2เนี่ยก็เสียโปรแกรมไปเลยหรืออย่างวิลล่าเนี่ยมายิงในช่วงท้ายเกมกับจอห์นดูรานที่เขาแบบเป็น super sub อีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันมีกิมมิคอยู่อ่ะซึ่งมันก็ทำให้รูปเกมที่ออกมามันต่างกันพอสมควรก็นี่คือความเด่นของอังกฤษนะครับแต่ต้องดูว่าพวกเขาจะอยู่ใน top 8ได้กี่ทีมแล้วกันจะครบ4ทีมได้ไหมหรือว่าจะเป็นบางทีมหล่นไปเพลย์ออฟหน่อยแต่ก็ยังเชื่อว่าเป็นเพลย์ออฟที่น่าจะได้เปรียบทีมอันดับที่ รองลงมาครับอันดับ9ถึง24ใช่ไหมที่มาเพลย์ออฟกันเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้เปรียบเยอะนะครับก็ถือว่าอังกฤษน่าจะตีตั๋วไปรอบน็อกเอาท์ได้หมดทั้ง4ทีมถ้าเกิดว่ายังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละครับยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปอยากพูดถึงทีมชาติที่จะแข่งขันกับไทยหน่อยในโปรแกรม Kings Cup เกมแรกก็คือฟิลิปปินส์พอเห็นประกาศรายชื่อมาเนี่ยโอ้โหแบบเฮ้ย ไม่ธรรมดานะเล่นในยุโรปเยอะนะเดี๋ยวให้มาลองดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนคลิปหน้าครับ